ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking ธนาคารไทยพาณิชย์ วาย แอล จี Bullion International ผู้นำด้านการลงทุนทองคำ งานมหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ สิบ ห้าถึงเจ็ด สิงหาคมนี้ ณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall นครราชสีมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Money Daily ในเช้าวันนี้นะครับอยู่กับผมพิชยุทธจงใจพิพัฒน์นะครับต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้สถานการณ์การลงทุนทั่วโลกนั้นค่อนข้างผันผวนทีเดียวครับแต่ว่าในฝั่งของอเมริกานั้นแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะครับ NASDAQ ดาวโจนส์แล้วก็ เอส แอนด์ พี นั้นไปคนละทิศละทางนะครับดาวโจนส์เองนั้นปรับตัวลดลงไปก่อนนะครับขณะที่ NASDAQ แล้วก็ตัว เอส แอนด์ พี นั้นปิดบวกได้เล็กน้อยนะครับมีประเด็นเฉพาะรายหุ้นขึ้นมาครับในแต่ละกลุ่มดัชนีนะครับฝั่งของภาพรวมอเมริกานั้นเมื่อคืนมีเรื่องของตัวเลขดัชนีตัวเลขการขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกรายสัปดาห์ออกมาปรากฏว่ามีการเข้ามาขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับถือว่ามากกว่าคาดครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็เปิดเผยออกมาว่าสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยคนอเมริกันนั้นมายื่นขอรับสวัสดิการเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พัน รายสู่ระดับ สองแสนสองหมื่นหกพัน รายครับซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ที่ระดับ สองแสนหกหมื่น รายนะครับซึ่งก็เลยทำให้อาจจะเป็นปัจจัยลบที่เข้ามากดดันภาคแรงงานของอเมริกาครับในขณะที่พอผลประกอบการบริษัทใหญ่ๆประกาศออกมาเนี่ยทางฝั่งของดาวโจนส์เนี่ยมีตัวที่ประกาศออกมาแล้วแย่กว่าคาดเนี่ยมากกว่านะครับนำโดยหุ้นของ Ford Motor นะครับที่ผลิตรถยนต์เนี่ยนะครับเขาก็ประกาศออกมาแล้วย่ำแย่เกินคาดครับก็เลยทำให้มีแรงขายออกมาเมื่อคืนนี้เลยเห็นสัญญาณของดาวโจนส์นั้นปิดลบร่วงลงมาเล็กน้อยครับขณะที่ NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี นั้นได้ปัจจัยบวกนะครับจากกรณีหุ้นของ Facebook นะครับ Facebook ที่เราเล่นกันอยู่นี่แหละครับเมื่อวานนี้ประกาศกำไรออกมาถือว่าดีกว่าคาดนะครับก็เลยหนุนให้ NASDAQ แล้วก็ตัว เอส แอนด์ พี นั้นบวกขึ้นมาได้ส่วนฝั่งของตลาดยุโรปนะครับมีแรงขายหุ้นในกลุ่มธนาคารออกมาหนักทีเดียวแล้วครับเมื่อคืนนี้ทุกตลาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของอังกฤษเองเมื่อวานลอยแบงค์นะครับซึ่งเขาก็เป็นธนาคารที่เป็นธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยที่ใหญ่ที่สุดของอังกฤษเนี่ยประกาศกำไรออกมาเนี่ยถือว่าลดลงไปเกินคาดนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความวิตกกังวลครับว่าภาคธนาคารของอังกฤษนั้นจะอ่อนแอลงเข้าไปอีกหลังจากกรณี Brexit นะครับลอยแบงค์เมื่อวานไม่ได้ประกาศแค่ผลการดำเนินงานออกมานะครับเพราะมีการประกาศแผนที่จะปรับลดพนักงานด้วยซึ่งเขาบอกว่าขอจะลดพนักงานลงเนี่ย สามพัน ตำแหน่งทีเดียวนะครับภายในปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อลดต้นทุนของธนาคารนะครับขณะที่ฝั่งของยุโรปเนี่ยก็มีทั้ง Credit Suisse เองนะครับแล้วก็ Deutsche Bank เองที่ประกาศกำไรออกมาผิดคาดด้วยก็เลยทำให้มีแรงขายหุ้นธนาคารออกมาเมื่อวานเราจะเห็นครับว่าดัชนีทางฝั่งยุโรปนั้นปรับตัวลงมากันทุกตลาดเลยนะครับเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ครับขณะที่ ฝั่งของตัวราคาน้ำมันเองนะครับเมื่อคืนนี้ก็ยังย่อลงต่อด้วยครับคุณผู้ชมครับลงมาอยู่ระดับ สี่สิบเอ็ด เหรียญต้นๆแล้วนะครับไหลลงมาตลอดครับจากตรงแถวๆห้าสิบเหรียญเนี่ยลงมาพักลงสี่สิบสามวันก่อนลงมา สี่สิบสอง แล้วก็วันนี้ลงมา สี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับยังคงเป็นความวิตกกังวลเรื่องเดิมนะครับเรื่องของ supply ที่อาจจะมากกว่าความต้องการในช่วงนี้นะครับหลังจากอเมริกาเนี่ยทยอยประกาศเรื่องของสต็อกน้ำมันดิบหลังๆเนี่ยคือเพิ่มขึ้นตลอดนะครับแล้วก็รวมถึงจำนวนแท่นขุดเจาะน้ำมันในอเมริกาด้วยที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยเป็นปัจจัยเข้ามาถ่วงทำให้นักลงทุนกังวลนะครับแต่ว่าทองคำครับกลับเป็นสินทรัพย์ที่ดูดีในช่วงนี้นะครับเมื่อคืนนี้ก็ยัง rebound ได้อยู่นะครับบวกขึ้นมาอีกประมาณสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับตัวทองคำเองก็ได้แรงหนุนมาหลังจากที่เฟดนั้นมีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ในการประชุมครั้งล่าสุดก็ทำให้นักลงทุนนั้น หายใจได้โล่งคอขึ้นนะครับก็เลยทำให้ทองคำนั้น rebound ขึ้นมาต่อเมื่อวานนี้ก็กลับขึ้นมายืนบริเวณแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับขณะที่ตลาดหุ้นในเอเชียเช้าวันนี้เรามีประเด็นใหญ่ของเอเชียที่ต้องติดตามกันครับนั่นก็คือเรื่องของการประชุม บี โอ เจ ล่าสุดตลาดหุ้นญี่ปุ่นเปิดตลาดมาก็ rebound บวกขึ้นมาได้แล้วนะครับเพราะมีการคาดการณ์กันว่า บี โอ เจ นั้นจะมีแผนมาตรการอัดฉีดสภาพคล่องเพิ่มเติมในการประชุมวันนี้ซึ่งก็ต้องจับตาด้วยนะครับว่าตลาดนั้นจะผิดหวังหรือว่าจะดีใจมากขึ้นในวันนี้นะครับเพราะว่าฮ่องกงที่เปิดตลาดมาก็จับตาประเด็นเดียวกันเรื่องของการประชุม บี โอ เจ นี่แหละครับ ส่วนตลาดหุ้นในบ้านเรานะครับกลยุทธ์จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวช่วงที่สามนะครับจะพาคุณผู้ชมมาติดตามกันต่อแล้วครับว่านักวิเคราะห์นั้นจะประเมินอย่างไรหลังจากที่เมื่อวานนี้หุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์บ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าคึกคักมากๆ rebound มาแรงแบบนี้วันนี้จะโดนขายเหมือนฝั่งยุโรปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ไปติดตามกันแต่ว่ามีโปรโมชั่นของมหกรรมทางการเงิน Money Expo โคราชมาฝากคุณผู้ชมกันก่อนครับวันนี้เป็นโปรโมชั่นของบูธ อี ออน นะครับซึ่งทางด้านของ อี ออน ธนสินทรัพย์นะครับมีโปรโมชั่นมาฝากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อ Your Cash นะครับสินเชื่อเพื่อวัตถุประสงค์ การเบิกถอนเงินสดล่วงหน้า หรือว่าบัตร AEON Royal Orchid Plus Platinum รวมไปถึงบัตร AEON M-Gen ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีของรางวัลมีของแจกกันเพียบทีเดียวนะครับ ดอกเบี้ยเขาก็บอกว่าพิเศษในงานนี้เลยละครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมเนี่ยที่อาจจะมียอดอนุมัติสินเชื่อ หรือว่ายอดกดเงินสดนะครับ ทั้งสินเชื่อส่วนบุคคล การเบิกถอนเงินสดวงเงิน Your Cash นะครับ หรือว่าการเบิกผ่านวงเงินในบัตรเครดิตนะครับ ก็จะได้รับของสมนาคุณมากมาย รับฟรีนะครับ บัตรกำนัลบิ๊กซีมูลค่า สองพัน บาท เมื่อคุณมียอดสินเชื่อ หรือว่าเกิดกดเงินสดออกมาเนี่ยทุกๆ สองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ยังสามารถลุ้นรับสร้อยคอทองคำหนัก หนึ่ง บาทนะครับ ได้ หนึ่งรางวัลนะครับ แล้วก็รวมไปถึงกระเป๋าจอห์นแลนฟอร์ดนะครับ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็มีร่มแจกในงานด้วยนอกจากนี้ครับยังมีโปรโมชั่นสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะซื้อทองมาเก็บเอาไว้เนี่ยไปที่บูธของ อีออน เลยนะครับ เพราะว่ามีการให้โปรโมชั่นผ่อนทองดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานนาน สาม เดือนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะผ่อนนานกว่านี้เนี่ยก็คิดดอกเบี้ยต่ำเพียงแค่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ก็ติดต่อไปได้นะครับ ที่บูธของ อีออน นะครับ หรือว่าเข้าไปดูโปรโมชั่นเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของเขา ดับเบิลยู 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 ดอท อีออน ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ครับ ขณะที่สัมมนาใหญ่ของ Money Expo โคราชนะครับจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ หก สิงหาคมนี้นะครับ ก็จะจัดในหัวข้อเลือกหุ้นสตรองท้าความผันผวน ไปเจอกันนะครับกับคุณธวัชชัยอัศวพรชัยจาก เอ เอส แอล คุณณัฐวัฒน์อ้นรัตน์จาก ซี ไอ เอ็ม บี และคุณประกิตสิริวัฒนเกตจากกสิกรไทยนะครับ ไปเลือกหากันละครับว่าหุ้นตัวไหนที่สตอรี่เด่นนะครับนะจะสามารถทำกำไรแล้วก็สร้างพอร์ตให้คุณได้ทั้งในไตรมาสสองแล้วก็ไตรมาสสามนี้ครับ ส่วนช่วงหน้านะครับจะมาติดตามกันต่อกับถอดรหัสรวยครับ